สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะเป็นไงห่างหายกันไป2 วัน
ใช่คงคิดถึงกัน
เราก็ไม่ครับ
เราไม่คิดถึง
ไม่แม้แต่วินาทีเดียวที่จะไม่คิดถึง
แน่ปากหวานด้วย
แน่นอนครับ
เขาคิดถึงเราหรือเปล่าก็ไม่รู้
แน่นอนคิดถึงสิ
จริงเหรอ
เราออกจะเฮฮาปาร์ตี้
จริงเหรอครับ
ครับผม
ก็ดี
วันนี้เราก็มีข่าวสารสาระและความบันเทิงมาอีก
เหมือนเดิม
นิดหน่อย
นิดเดียว
<laughs> พอสมควร
พอมี
ครับผมก็ไปดูข่าวกันดีกว่า
วันนี้น่าสนใจ
ครับผมแน่นอนเลยวันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะ
ใช่ เพียบ
แต่เราไม่บอก
ไม่บอก
เราไม่ให้ดู
เพราะเราไม่มี
เราไม่ให้เห็น
เฮ้ย
เราไม่ทำ
ไปกันใหญ่แล้ว
<laughs> โอเค ไปเริ่มที่ข่าวแรกดีกว่าครับ
ครับ ข่าวแรกเลย
ครับผมเกี่ยวกับอะไรครับ
รู้จัก harry potter ไหม
อะไรนะครับ
harry potter
ไม่รู้จักครับ
อ้าวรู้จักอะไรครับ
รู้จักแต่แท็กเตอร์ครับ
เฮ้ยไม่เกี่ยวดิอันนี้หนังเขาดัง
<laughs> หนังนะครับไม่ใช่ที่เกี่ยวข้าวแตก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 นะครับ
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นมันอันนี้แล้ว หมดรักลูกทุ่ง
ครับผม
ครับ คือเขาบอกว่าเนี่ยสมัยเนี้ยเขามีเป็นไม้กายสิทธิ์
เอา
สามารถเปิดปิดทีวีได้
จริงเหรอครับ
ควบคุมเครื่องเสียงวิทยุ
ใช้แบบตึกตึกตึกอย่างนี้เลย
เขามีไม้เป็นไม้กายสิทธิ์มาให้อันหนึ่ง
เหรอครับ
ใช่บังคับได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
เราไม่มีตัวอย่างไม้เหรอครับ
มีเดี๋ยวเราให้ดูไปดูก่อนไปดูก่อน
เดี๋ยวเราให้ดูเอาไปดูก่อนดูในคลิปก่อน
วันนี้มาดู
อันนี้มาจากไหนครับ
มาจากไหนนะ
อุตรดิตถ์
ออกไปซื้อจากอุตรดิตถ์
อันนี้เราเป็น
เป็นไม้เท้าวิเศษ
ไทย made
จริงเหรอ
made in Thailand
Made in Thailand มีสลักไว้ด้วยไหม
อันนั้นเขาอะไร harry potter
แฮร์รี่อันเนี้ย
แกรี่แท็กเตอร์
จ้าแน่นอนขอลองได้ไหม
ครับผม ได้ครับ
ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะทำไงสะบัดเลย
ต้องถือด้วยต้องถือด้วยถือ
ต้องถืออย่างนี้เหรออ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
นิ้วก้อยอย่างนี้นี่
อย่างนี้ปึ๊บ ปุ๊บ
โอ้โห
แม่ฟาดควันพุ่งเลย ใช่เหรอ
ไม่ติดนะครับอย่างนี้ไม่ติด
ไม่ใช่ ไหนลองแบบคนดีๆก็ทำกันดู
<laughs> ให้ผมลองจริงเหรอครับ
ลองดูลองดู
ผมก็ไม่ได้เก่งอะไร มุยมุยมุยปาลีปาลาตา
ต้องมี อ๋อต้องอย่างนี้ ฮึบ
บึ้ม
อุ้ย อุ้ย
<laughs> จะดีครับแล้ว
ข้างบนมาแล้ว
เบิกใครได้
หล่นข้างบน
เบิกใครได้ครับเนี่ย
หล่นแล้ว เป็นไง
อ่า
เป็นไงล่ะ
สุดยอด
อันนั้นไม่ใช่ของจริง
อันนั้นไม่ใช่ของจริงครับ
อันนั้นของปลอม
ของปลอมครับ
ของเขานี่ของจริงดูของจริงกว่า เขาบอกมันจะมีการใช้ถึง13ท่าสะบัดซ้ายสะบัดขวาหมุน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 ไม้
ครับผม หมุนได้ด้วยหมุนอย่างนี้เลย
หมุนใช่ดูจากในคลิปเลย
ครับแล้วโทรทัศน์นี่ก็หมุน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 ตามเลย
จะเห็น ไม่ใช่ เขาไว้ปรับเสียงเปลี่ยนช่อง
<laughs>
ซึ่งก็น่าสนใจนะคนที่ชอบแบบ
ครับผมอาจจะเป็นแบบแฟนคลับ
ไหมเหมือนใช้เวทมนต์เลย
harry potter อยากจะแบบอยู่ในโลกจินตนาการบ้างอะไรอย่างนี้
ต้องมีไว้สัก ใช่ อีกหน่อยก็ใช้นิเสกเปิดปิดได้ทั่วประเทศเลยทีวีเขาบังคับได้หมดเลย
ครับผม อื
ซึ่งถ้าใครอยากได้นี่
สั่งเปิดปิดประตูได้
ไปเปิดยัง
<laughs> อ๋อยัง
ถ้าถึงขนาดนั้นก็วิ่งแล้วครับ
ครับผม
เขาบอกว่าใช้ถ่าน 3A 2 ก้อนใส่อยู่ข้างในไม้เท้ากายสิทธิ์ตัวนี้
อืม ครับ
แล้วก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2,650 บาท
ก็นะแลกกับความ
นะ
ข้างในแบบจิตใจอะไรอย่างงี้
เฮ้ยมันก็ตื่นเต้นดีปึ๊บปึ๊บ
เสกโป๊ะเป๊ะปะปั้งพัง
นั่นใช่พังเลย
<laughs> ครับผม
ก็ดีน่าซื้อมาลองใช้ดู
ก็โอเคก็แล้วแต่คนที่ชอบอย่างงี้ก็หาซื้อจับจ่ายใช้สอยกันได้อะไรอย่างงี้ครับผม
ใช่ใช่ใช่ ลองดูลองดูครับข่าวที่สอง
เกี่ยวกับอะไรครับ
เราขอบอกก่อนว่ามันเป็นยังเป็นแค่ข่าวลืออยู่
ข่าวลือ
เพียงข่าวลือ
ลืออะไรครับ
เขาลือว่า iPad 2
iPad 2
ใช่
มันคือยังไงครับ
มันเป็น iPad เขาบอกว่าเนี่ยเขาจะเอา iPad เนี่ยมาปรับปรุงใหม่
อ๋อมาแบบเปลี่ยน generation อะไรอย่างงี้
ใช่ คือการใช้งานเนี่ยจะไม่ต่างกับรุ่นก่อนนี้เท่าไหร่ แต่ว่าเขาจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของกล้องเนี่ยสามารถจับภาพได้เร็วขึ้น
ครับ ครับ
ถ่ายติดวิญญาณมาเลย
ไม่ใช่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกเขาจะใช้เทคโนโลยีในการแสดงผลภาพเป็นแบบใหม่
ผมจะดีใจหรือเสียใจดีเนี่ยถ่ายติดวิญญาณเนี่ย <laughs> ครับผม
ไม่รู้ผมไม่รู้เขาบอกว่าภาพมันจะแสดงผลได้ชัดขึ้นสวยงามขึ้น
อ่า อ่าฮะ
แถมเขาจะบอกว่ามันจะบางกว่ารุ่นก่อนๆด้วย
จริงเหรอครับ
แค่นี้มันก็บางแล้วอ่ะ
จริงเหรอครับ
อีกหน่อยก็บางประมาณ
ประมาณไหนครับ
เนี้ย
บางแค่นี้เหรอครับอันนี้คุณพูดเองหรือบริษัทเขาจะผลิตออกมา
ไม่รู้เขาบอกบางกว่าเดิมไง
อ๋อ
ก็ตอนเดิมมันก็บางอยู่แล้วไง อันนี้มันก็บางลงไปอีก
อืมถืออยู่
ซึ่ง
เดินสะดุดปุ๊บนิ้วบิดหน่อยหักก๊อก
หักก๊อกเลย สมมติอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ครับผม
เราอยู่ข้างใน ก็เอา iPad สอดใต้ประตูเข้ามาให้ได้เลยบางขนาดนั้นเลย
อ๋อใช้เขี่ยแบบล็อกประตูได้ไหมแบบก๊อกแบบไพ่อ่ะ
ไปกันใหญ่แล้ว
เขี่ยแบบไม่ติดค้างอะไรอย่างงี้เขี่ย
ถ้าจะซื้อ iPad มาทำอย่างนั้นก็ดี ก็ลองดูลองดู
เหมือนแบบว่าอันเนี้ยอินเทอร์เน็ตหมดพอดีแล้ว
อืม
ห้องเพื่อนอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหมด
อืม
เราก็พิมพ์ไว้แล้วก็ล่อนผ่านเลยมันบางมันตัดอากาศเลยมันบางตาแบบชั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 บนี่
ล่อน อ๋อ อ๋อเหรอ ปึ๊บปึ๊บไปห้องเพื่อนเลย
เพื่อนรับปุ๊บเสร็จพิมพ์เหมือนเป็น
ปึ๊บ เออ
MSN ผ่านอากาศ
อ๋อล่อนกลับมา
แล้วเขาล่อนกลับมาชับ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 เราก็รับมาพิมพ์ต่อแล้วก็ล่อนชับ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 ไป
มันจะบางได้ขนาดนั้นเลยเหรอจริงเหรอ
สุดยอดสมมติเราจะกูดีดิ้งนะเรากดเป่านกหวีดกูดีดิ้งแล้วก็โยนไป
เออ จริงเหรอ
สุดยอด
เออเว้ยเขาทำขนาดนั้นกันเลย
ครับผม
ก็ลองดูในเดือนเมษาปีหน้าว่ามันจะออกมาเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ครับผม
ถ้าไม่ใช่ก็คนเนี้ย คนเดียวเลย
ครับผม
ครับ
ผมจะรับผิดชอบ
ทั้งหมด
ไม่เลยสักอย่างครับ
โอเค ไปข่าวต่อไปก่อน
ครับผมมา
ไปที่อเมริกา
มีการข่าวที่สามครับ
นี่วันนี้มีเสื้อมา
โอ้ยวันนี้หล่อมากเลย
ที่อเมริกาเขามีเสื้อเรียกว่าเป็นแจ็คเก็ตที่มีทั้งหมด 26 กระเป๋า
26กระเป๋าครับ
คือแบบกระเป๋าของเขาสามารถใส่นู่นใส่นี่ได้เยอะแยะ
จริงเหรอครับใส่
เสื้อเขาก็มีนู่นมีนี่เยอะแยะเลย
นี่เราสั่งมาจากอเมริกานะครับ
ใช่เราสั่งมาให้ดู
มี butter coconut ด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ มีเพียบไปหมดเลย
โอ้โห
นี่อะไรเนี่ย
อย่าล้างหน้าครับ
จริง
โอ้โห
ใช่ ก็คือเสื้อตัวเนี้ยเขาบอกว่าสามารถใส่พวก iPod iPad แล้วก็มีแบบ สาย
iPhone iPod iPad
มีที่สำหรับร้อยสาย
จริงครับโอ้ยวุ้นเส้นต้มยำ
ร้อยสายสำหรับหูฟัง
ครับผม
ขึ้นมาที่คอแล้วก็เข้าหูเลยไม่เกะกะด้วย
จริงเหรอ สะดวกมาก
นี่อะไรเนี่ย
พอเข้าหูปุ๊บแล้วก็เหยาะพริกไทยเข้าหูไปเลยสุดยอดครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มีโทรศัพท์ไร้สายด้วย
โทรศัพท์ไร้สายด้วย
ใช่
สามารถโทรหาพ่อหาแม่ได้นะณบัดนั้นเลยทีเดียว
อืม ใช่ก็ถือว่าเขาคิดดีไงเพราะว่า
โอ้สะดวกสบายนะเขามองคำนึงถึงแบบผู้ใช้ประโยชน์ใช้สอยแบบเดิน่ทางอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ
ใช คือฝรั่งเขาแบบเวลาเอาแต่มันใส่ MacBook ได้ด้วย
เออมันใส่ notebook ได้
ใส่ iPad ได้คืออยู่ในตัวเดียวอ่ะมี26กระเป๋าอ่ะ
โอ้นี่พร้อมล้างจานด้วยหยิ่บ
ใช
notebook มาขัดขัดเลย
มีให้2อันด้วยค่ะ2 คน
โอ้ยลองแล้วถ้า notebook แข็งแรงนี่รอยลืมเลยนะ
ใช่ถือว่าสุดยอดนะ
ครับผม
ราคาดีกว่าคือเสื้อกระเป๋ามันเยอะราคามันก็ต้องสูงขึ้นไปเรื่อย
ครับผมโอ้กันแดดได้ด้วยสุดยอดครับ
ๆคือราคามันอยู่ที่
เท่าไหร่ครับ
6,000 บาท
6,000 บาท
แต่ว่าใส่ได้เยอะขนาดนี้
นี่ลองเพื่อนๆลองมองดูนะครับนี่เท่านี้นี่เราก็พกได้เยอะแล้วเนี่ย
มีนี่ด้วย
อะไรครับเนี่ย
เมาส์ก็มี
โอ้มีพร้อมเมาส์ด้วย
ถือว่าแบบ 6,000 อ่ะใส่ได้ทุกอย่างอ่ะ
โอ้ใส่วุ้นเส้นต้มยำก็ได้นะครับเพื่อน
ใช่ ลองซื้อดู
อย่าล้างหน้าพริกไทย
ยังไม่หมด
โอ้ยพร้อมหลอด
พร้อมหลอดด้วย
นี่ดูดกันรุ่นเทอร์โบเลยครับเนี่ยอมปุ๊บดูดบวบกันหมดเลย
ใช่ ดูดทะลักเลยเอา ชาตบท้าย
โอ้ยมีชาด้วยกินแบบโอ้ยกลัวคอ
ใส่น้ำตาลด้วยมีปากกา
พร้อมน้ำตาลด้วย
ใช่
ปากกาไว้เซ็นชื่อเผื่อเอกสารมาอะไรอย่างงี้
หมดยังเนี่ย นี้มีลูกอม
อ๋อมีลูกอมด้วยครับ
ไว้กินด้วย
อ๋อ
ถือว่าน่าลองไปหาซื้อดูจากในรูปก็สวยดี
สุดยอดมากๆครับผม
คือสำหรับคนที่พกหลายอย่างก็ลองซื้อไปเล่นดู
ครับ
นี่ทำอะไรครับเนี่ย เอากินเลยครับ
กินลูกอมเลยครับ
มาจากไหนก็ไม่รู้นะเอาไม่เป็นไรไปที่ข่าวต่อไปดีกว่าของหล่น
โอ้ย เหมือนจะมีอีกหลายชิ้นนะครับ
ใช่มันหล่นหมดแล้ว
มาจิ้มฟัน
มาจิ้มฟันก็มี
ก็มีครับ
ครับ
อ๋อมีน้ำด้วยครับ
ขวดน้ำ
ครับผมน้ำกินแล้วโอเคโอเค
โอเค ลองไปหาซื้อดูลองหาซื้อดู
หอมปากหอมคอโอเคครับ
ใช่ใช่ครับเป็นไงวันนี้
สุดยอดครับเนื้อหาสาระลืมล่ำเลย
ข่าว แล้วก็ไร้สาระก็ลืมเลยเมื่อกี้
ไร้สาระไม่มีครับไม่มีไร้สาระเลยเรา
เอาเหรอที่หยิบขึ้นมานี่
เอ้าเรา ทดสอบคุณสมบัติของแจ็คเก็ตให้ดูว่ามันสามารถพกอะไรได้มั่ง
อ๋อ แต่มันคนละตัวกัน
คนละตัวครับ ของนั้นเขา
ของเขาดีกว่า
ของเขาจากไหนครับ
ของเขาจากอเมริกา
ของเราอ่ะ
อุตรดิตถ์ไม่ใช่เหรอ
อ๋ออุตรดิตถ์ครับ
ใช่ครับมาพร้อมกับไอ้คาถาเมื่อกี้
คาถาอ๋อครับผม
มาที่เดียวกันไปสอยมาพร้อมกัน
มันเป็นเขาเรียกอะไรไทยเมด
ใช่เป็นไทยเมดน่าสนับสนุน
ครับผม สุดยอดเลยเราสามารถหาได้ครับ
ครับ ใช่สำหรับคน
แถวแซดท็อป
ฮะแซดท็อปเหรอ
เป็นสินค้าแซดท็อป
อ๋อมันเลยโอไปนิดนึง
ครับผม
ก็นิดนึงก็เอากันตอนนี้
ครับ นี่ก็เป็นของที่เรานำเสนอไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ วันพรุ่งนี้ดีกว่า
ครับผม
พรุ่งนี้ก็คงจะมีข่าวมาแบบนี้อีก
พรุ่งนี้วันที่30
ใช่
สิ้นเดือนพอดีเลย
สิ้นเดือนแล้ว เงินมา
โอ้ยลืมล่ำเลย
ใช่เราก็จะจัดรายการแบบมีความ active มากกว่านี้ขึ้น
เราจะนำเสนอข่าวแบบน่าสนใจสำหรับสิ้นเดือนให้กัน
ใช่ ใช่ใช่เต็มที่
ครับผม
เราจะเล่นเกินเงินเดือนกันเลยทีนี้
ครับผม
ครับพรุ่งนี้ติดตามกันต่อ
ค่าตัว3 บาท
3 บาท
เล่นกัน15 บาทเลย
ได้
ครับผม
พรุ่งนี้เจอกันใหม่
กับ
NF News
โดยทีมงาน notebookfocus.com ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กินกินแล้วตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวดิเอาชาด้วยนี่พริกไทยไปใส่ชา
พริกไทยครับ
ไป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 กินเลย
ขนมครับ
ซ่อมมาครับ
โทรศัพท์
โทรศัพท์ไปทำอะไรล่ะ